คำว่าปรมัตถธรรมที่แปลว่าเป็นธรรมที่โคจรแห่งญาณอันประเสริฐนั้น เพราะเหตุใดจงอธิบาย คำตอบคือ ปรมัตถธรรมชื่อว่าเป็นธรรมที่โคจรแห่งญาณอันประเสริฐนั้น เพราะพระอริยเจ้าทั้งหลาย และบุคคลผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมสามารถพิจารณารู้ในปรมัตถธรรมนั้นได้ ตามสมควรแก่สติปัญญาของตนของตน และทนต่อการเพ่งพิจารณาของปัญญาแห่งท่านเหล่านั้น เพราะปรมัตถธรรมนี้เป็นธรรมที่มีเนื้อความละเอียดลึกซึ้งมาก ผู้ที่ไม่มีอุตตมญาณคือปัญญาอันประเสริฐแล้ว ย่อมเข้าใจในสภาวะของปรมัตถธรรมนี้ไม่ได้ ผู้ที่จะรู้ได้และเข้าใจได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มี อุตตมญาณซึ่งได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสาวกทั้งหลาย และติเหตุกะบุคคล ที่เป็นติขะบุคคล คือบุคคลที่มีปัญญาหลักแหลมเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าปรมัตถะ ท่านพระฎีกาจารย์ทั้งหลายได้อธิบายไว้ว่า อุตตมญาณนั้นได้แก่พระสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ในการที่ท่านพระฎีกาจารย์ทั้งหลายแสดงเช่นนี้ก็เพราะว่าในบรรดาอุตตมญาณต่างๆนั้น พระสัพพัญญุตญาณเป็นญาณที่สูงสุด ปรากฏเด่นชัดที่สุด เพราะฉะนั้นจึงนำขึ้นมากล่าวไว้เป็นประธาน แต่ไม่ได้มุ่งหมายเอาว่าพระสัพพัญญุตญาณอย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถจะเข้าใจสภาวะของปรมัตถธรรมได้ ส่วนอุตตมญาณอื่นๆไม่สามารถเข้าใจได้ ซึ่งความเจริญอุตตมญาณอื่นๆ ก็สามารถจะเข้าใจได้เหมือนกัน ถ้าได้รับการศึกษาเล่าเรียนดีพอแล้ว สำหรับผู้ที่มีปัญญาอ่อนคือปัญญาน้อย แม้ว่าจะได้ศึกษาเล่าเรียนจนสามารถท่องจำได้ก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถจะเข้าถึงสภาวะที่มีอยู่ในปรมัตถธรรมนั้นได้ ฉะนั้นบุคคลประเภทนี้จึงไม่ได้ชื่อว่าเป็นผู้โคจรไปในปรมัตถธรรมนี้ ส่วนผู้ที่เจริญวิปัสสนาจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน แต่ไม่ได้ศึกษาพระอภิธรรมนั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้โคจรไปในปรมัตถธรรมนี้ได้เหมือนกัน แต่การโคจรของพระอริยบุคคลเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นการโคจรไปอย่างกว้างขวาง เหมือนกับพระอริยบุคคลที่ได้ศึกษาเล่าเรียนพระอภิธรรมจนเข้าใจในสภาวะปรมัตถธรรมดีพอแล้ว ฉะนั้นธรรมอันเป็นที่โคจรแห่งญาณอันประเสริฐนี้ จึงได้ชื่อว่า ปรมัตถะ ดังมีวจนัตถะแสดงว่า ปรมัสสะ อุตตมญาณัสสะ อัตโถโคจโรติ ปรมัตโถ แปลความว่าสภาวะธรรมใดเป็นที่โคจรแห่งญาณอันประเสริฐ ฉะนั้นสภาวะธรรมนั้นชื่อว่าปรมัตถะ